ตาคี ตาคีมาก่อน
หัวปลาขึ้นมา
ไอ้ดำนาได้เกี่ยวข้าวนานแล้วหลายสิบปีตั้งหนูสังเนาะ อยู่ใน ยุงไอ้ เข้าเขา
สวัสดีครับสวัสดีครับ FC พบกันอีกเช่นเคยครับวันนี้ คุณนั้นต้องขอกราบประทานอภัยเนาะ4 วัน ไม่ได้ลงคลิปให้ FC ได้รับชมเพราะติด งานขาวดำเนาะพี่สาวได้เสียหรือว่าได้ตายลุงนั้นก็ไป นะ ไปงานพี่สาวมาแล้วกลับมาก็ มาถ่ายทำ กินข้าว ให้ FC ได้รับชมและถ่ายทำวิวที่ขับรถไปนครสวรรค์ไปงานพี่สาว ให้ FC ได้รับชมแล้วกลับมาจากนครสวรรค์ก็ มาถ่าย คลิปกินข้าวรวบรวมไปในคลิปเดียวก่อนเลยให้ FC ได้รับชมเนาะอ่ะ วันนี้ก็มารับชมเนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรต้มหัวปลา ทับทิมน้ำพริกปลาร้าแล้วก็เนี่ย กินขาดไม่ได้สะเดาเช่นเคยมะเขือสะเดาพริกต้มผักต้ม
สะเดา
มาทานกับลุงนั้นเลยกินกัน ง่ายๆสไตล์ลุงนั้นมาทานด้วยกันนะครับมา กินเลยวันนี้ คลิปอาจจะสั้นหน่อยเนาะเพราะยาวจัด FC ก็คงจะเบื่อกัน วันนี้มาถ่ายรวบรวมไปเลยเนาะติดงานจริงๆครับไม่ได้ลงคลิป 3-4 วัน มา มากินข้าว บูดย่างแกงส้มอ่ะ
ไม่บูด
เขาไม่ได้อุ่นนะพ่อ
ต้องอุ่นแล้วอร่อยแล้ว
กินไปเสียท้องหมด
เนี่ยเอาแม่ข้าวอ่ะเยอะเกิน ขนมจีนมาแล้ว อ่ะ
ต่อหน้ากล้อง ถ่ายเข้าต่อหน้ากล้อง
หน้ากล้องแย่งกันกินอร่อยดี
เขาไม่ว่าแล้วคนดูอ่ะ
ชอบใช่ไหม
กินอย่างนี้เนี่ยก็เราจะกินแบบไหนกินดีๆเราก็กินแบบนี้
เดี๋ยวไป อร่อย
กินดีๆเขาไม่ว่าเรากินอย่างธรรมชาติเนี่ย
ใช่ ชอบบรรยากาศลมโชย หนาว บูดหรือเปล่าแกงส้มอ่ะ
ไม่ติอย่างนั้นดิ ของแท้
ของแท้
ไม่ติอย่างนั้นปาก
ให้นาเล็กไปแม่
ต้มหัวปลาน้ำพริกปลาร้า น้ำปลาร้า
หมูปลาทับทิม หัวใหญ่
สุดยอดเลยแล้วเนี่ย
หัวใหญ่ๆมีแต่เนื้ออุ้ยหลุดร่อยเลย ต้มยุ่ยจัดเอ้านี่
ต้มอย่างเงี้ยพ่อ
มาเงี้ย
ต้มอย่างเงี้ยมันดีพ่อ
หยิบกินเลย
ต้มให้มันเละๆอย่างเงี้ยมันจะอร่อยมัน ต้มไม่เละจะไปต้มอย่าง
โอ้แม่อะไรน่ะ
อันนี้หิมะ นี่ละอองหิมะ
เนาะ เรือตรงนั้น
มะเขือเนี่ยก็ตำ
พกน้ำ
ซุปหน่อไม้ ลืมตำซุปมะเขือให้พ่อกินป่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
คุยก็ข้าวเหนียวให้พ่อ
ฮะ
ซุปมะเขือกินคุยก็อะไรนะคุยก็อะไรนะ
เหนียว เหนียวซุปมะเขือ
อืม
พ่อไม่ได้เอามะขามมาใส่เหรอ
ใส่ก็ฝักไม่ค่อยเปรี้ยว
อืม
หวานมากพอดีแล้ว
วันนั้นน่ะเปรี้ยวเยอะ
พยายามใส่
อร่อยหัวปลาทับทิมมัน สดน้ำร้อนๆกินคล่องคอ อ่ะคลิปนี้ ขอปิดคลิปไปเพียงแค่นี้เนาะถ้าไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องประสาน เผือกงามด้วยอ่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ